สวัสดีครับทุกท่านครับผมวันนี้เข้าครัวอีกแล้วนะครับผม เป็นเมนูยำปลาทูนะครับ นำปลาทูนึ่งนะครับ เอาลงตะแกรงย่างนะครับวันนี้เป็นย่างเตาถ่านไฟอ่อนนะครับ ย่างจนกว่าปลาทูจะสุกนะครับผม กลับข้างครับผมเมื่อสุกนะครับ ปลาทูที่เราย่างไว้สุกได้ที่แล้วครับผมก็จะ พักไว้นะครับ รอให้เย็นนะครับสะดวกในการแกะเนื้อของเขานะครับออกจากก้างนะครับ รอก่อนนะครับ สวัสดีครับผม ปลาทูครับผมเป็นปลาทูนึ่งแต่ว่านำมาย่างในเตาถ่านนะครับอุ่นให้ความร้อนแล้วก็ เพื่อความหอมของปลานะครับปลาทูนึ่ง ย่างเตาถ่านกันนะครับ ยังร้อนอยู่นะครับ เดี๋ยวจะปล่อยให้เย็นก่อน เราก็จะแกะเอาแต่เนื้อมันนะครับผม วันนี้แซ่บแน่นอนครับสำหรับ ปลาทูนึ่งย่างครับผม เอามาแกะนะครับเมื่อปลาทูเย็นแล้วก็นำมาแกะเอาแต่เนื้อนะครับ ระวังก้างนะครับ อย่าให้ก้างแทรกนะครับ ปลาทูที่เราย่างเสร็จแล้วนะครับ มีก้างเล็กผสมอยู่นะครับก็ระวัง อย่าให้ก้างปนนะครับ คีบหลังออกนะครับจะมีก้างอยู่นะครับ บีบชิ้นเล็กๆนะครับ นี่ปลาทูที่แกะแล้วนะครับ พร้อมแล้วนะครับ เครื่องปรุงเมนูยำปลาทูวันนี้ครับผม พริกสดหั่นนะครับ เพิ่มความเผ็ดให้กับเมนูยำนะครับพริกสดหั่นนะครับผม แล้วก็จะมีหอมแดงซอยนะครับผมให้ความหอมในการยำปลาทูนะครับ สำหรับเมนูนี้นะครับ ก็จะมีต้นหอมซอยนะครับให้ความหอมเช่นกันประเภทผักเครื่องหอมนะครับผม ของยำปลาทูวันนี้นะครับ ก็จะมีตะไคร้ซอยนะครับให้ความหอมเช่นกันเมนูไทยๆในการยำปลาทูใส่ตะไคร้ซอยลงไปครับ ก็จะมีผักชีฝรั่งซอยเช่นกันนะครับเมนูยำให้ความหอมให้กับ ยำปลาทูวันนี้ ผักชีฝรั่งซอยนะครับ ให้ความเปรี้ยวนะครับยำปลาทูวันนี้ใช้มะม่วงดิบนะครับเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับเอามะม่วงมาขูดสไลด์เป็นเส้นนะครับผม ลงที่ชามยำของเรานะครับ เครื่องปรุงก็ปรุงสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าปลาทูมีความเค็มนะครับผมมีน้ำปลาก็ผงปรุงรสนะครับ
เคล้าครับผมเคล้าเครื่องปรุงต่างๆนะครับ ลงในปลาทูที่เราแกะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เครื่องหอมนะครับ เครื่องหอมสำหรับเมนูนี้นะครับประเภทผักแล้วก็เครื่องปรุงรสนะครับแต่ใส่น้อยนะครับเพราะว่าปลาทูเขามีรสชาติ ในตัวแล้วครับผมเพราะว่ามีความเค็มพอดีพอดีนะครับสำหรับ ปลาทูนึ่งนะครับผม เราก็จะเติมแค่เครื่องปรุงที่เป็นผักที่เป็นเครื่องหอมนะครับกับเครื่องปรุงรสสักเล็กน้อยนะครับขยำครับผมขยำ เมนูนี้ก็คือ ยำปลาทูนะครับยำปลาทู ทุกครั้งจะอร่อยครับผม ต้องชิมครับต้องชิม ชิมดูหน่อยไหมครับสำหรับยำปลาทูนะครับผม รสชาติมาแล้วครับผม ไม่ต้องเติมอะไรมากมายนะครับรสชาติความอร่อยมีในปลาทูอยู่แล้วนะครับ ยำปลาทูนะครับ ชิมครับชิม ชิมยำปลาทูครับผม ด้วยกันนะครับ แซ่บพี่น้องแซ่บให้ความเปรี้ยวด้วย มะม่วงดิบมะม่วงเปรี้ยวครับผมมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับผม เผ็ดพริกครับผมหอมตะไคร้นะครับผม รสชาติแบบไทยๆยำๆนะครับผมเป็นยำ ปลาทูนึ่งนะครับผม อร่อยครับ ผมคริส มุกดาหารครับผม เจอกันก่อนหน้านะครับสำหรับเมนูนี้ครับผม ต้องลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ